สวัสดีครับ วันนี้ช่องมหาบ้านๆ หลากสไตล์นะครับ พาทุกท่านมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ คำขวัญก็เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์นะครับคำขวัญจังหวัดสมุทรสาครนะ มาชมบารมีหลวงพ่อสุด องค์ใหญ่นะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ผู้ มีญาณบารมีวิชาอาคมแก่กล้านะครับ อาคมเข้มขลังอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่วัดกาหลงนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาภายในบริเวณวัดแล้วนะครับ มองเห็น หลวงพ่อสุดนะครับสิริทโรนะครับ องค์ใหญ่นะครับ เพื่อให้ศรัทธาสาธุชน ทุกท่านนะครับมากราบ ไหว้ได้นะครับ ที่วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ สำหรับหลวงพ่อสุดก็ เป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่นะครับ ในอดีต บริเวณวัดก็กว้างขวางนะครับ มีที่จอดรถเพียงพอสำหรับ ผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านจะมาทำบุญที่ วัดกาหลงนะครับ มากราบ สรีระ สังขารนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ หรือจะมากราบไหว้ หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ ที่วัดกาหลงก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีศรัทธาสาธุชนนะครับมา ทำบุญ เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับหลวงพ่อสุดนะครับ ก็เป็นชาวร้อยเอ็ดนะครับอำเภอพนมไพรนะครับ อุปสมบทที่ร้อยเอ็ดก็ เดินทาง ธุดงค์แรมรอนมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ร่ำเรียนศึกษาวิชาอาคมต่างๆนะครับ กับพระเกจิอาจารย์มากมายนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังก็จะเป็น ตะกรุดพายันเสือเพ่นนะครับ ยันตะกร้อ หรือว่าจะเป็น วัตถุมงคลต่างๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ น่า มาทำบุญนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ติดถนนพระราม2เลยนะครับ เลยวัดเกต มณีนะครับที่มีเจดีย์สูงๆไป นะครับ นี่ครับเสือเพ่นนะครับ สำหรับวันนี้ผู้ที่มี ความเคารพศรัทธาใน หลวงพ่อสุดนะครับสิริธโร พระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ ผู้มีญาณบารมีวิชาอาคมแก่กล้านะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชาวอำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับหลวงพ่อสุดสิริธโรนะครับ วัตถุมงคลต่างๆของท่านนะครับ ได้รับความ นิยมนะครับจาก ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานะครับวันนี้จะพาไปกราบ
เมื่อท่านกลับก็
สรีระสังขารนะครับ
สวัสดีมีชัย ทั้งไปทั้งกลับสวัสดีรับทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปนะครับโชคดีโชคดีจ้ะ
ของหลวงพ่อสุดนะครับบนศาลาการประเรียนนะครับ ซึ่งท่านก็เผาไม่ไหม้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ อัฐิธาตุนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ ว่างครับแวะมากราบไหว้นะครับที่ ตำบลกาหลงนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดกาหลง หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ ฟังเสียงโฆษก บรรยายไปก่อนนะครับ
เชิญนะครับ เข้ามานมัสการอัฐิด้านใน มาขอพรท่าน อยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ปรารถนาเอานะครับ เมื่อ เสร็จสิ้นแล้วเราก็มาเป็นเจ้าภาพสังฆทานพี่น้องเยอะๆ เราทำสองคนไปกันสองคนนั่นเอง เจอของดีๆทองก้อนใหญ่ๆแบกไม่ไหว ไปกันสองคนนี่แหละไป คนละหามคนละแบก ออกไปถูกกลับไปลูก ขอเชิญนะครับ มาตอบแทนพ่อแม่กันลูก สุดแท้แต่ศรัทธา มาหลายคนรวมกันได้นะ ปัจจัยรวมกันได้นะครับ เอาสังฆทานมาชุดหนึ่ง ใส่ซองรวมกันเลย เราทำบุญร่วมชาตินะ อุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ของเรา ราคาไม่มีแล้วครับ ทำด้วยจิตใจ จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะ
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
สาม สอง หนึ่ง สี่ เอา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาเดี๋ยวลืม
เอาแล้ว
เห็นมา มาอยู่ตอนไหนมาเนี่ย เขาไปก็ไม่เห็นมา เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว